สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนสิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว โดยการบริหารงานของ นางมยุรีช้อนทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ขอนำเสนอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามภาระงานดังนี้ งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับนักเรียนผู้พิการ เพื่อเสริมสร้างโอกาสทางการศึกษา และเพิ่มพูนศักยภาพ ในการดำรงชีวิตของนักเรียนผู้พิการ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ให้แก่ผู้พิการในพื้นที่อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ได้ดำเนินกิจกรรมโครงการดังต่อไปนี้ เข้าร่วมโครงการสรุปผลการดำเนินงาน การนิเทศติดตามโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธร ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายประพันธ์ทองพราว ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธร เป็นประธานเปิดโครงการ ณ ห้องประชุมศาสตร์พระราชา เดินตามรอยพ่อ สกรยโสธร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ได้ร่วมกับเทศบาลตำบลป่าติ้ว จัดโครงการส่งเสริมสุขภาพจิต และพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างเสริมสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ ตลอดจนเสริมทักษะการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าในวัยสูงอายุ กิจกรรมภายในโครงการประกอบด้วยการให้ความรู้ด้านสุขภาพ การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิต และการฝึกปฏิบัติจริง เช่น การสาธิตและฝึกทำน้ำพิมเสน เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน รวมถึงเป็นกิจกรรมที่ช่วยสร้างความเพลิดเพลิน และส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ทางสังคม ที่มุ่งพัฒนาคนทุกช่วงวัยให้มีคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับได้ดำเนินกิจกรรมโครงการดังนี้ หนึ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ได้ดำเนินโครงการ สานพลังสร้างภูมิคุ้มกัน ลดละเลิกบุหรี่ไฟฟ้า ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงโทษและพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้า รวมถึงการป้องกันไม่ให้เยาวชนและนักศึกษาในพื้นที่ตกอยู่ในความเสี่ยงต่อการใช้บุหรี่ไฟฟ้า ภายในโครงการได้มีการจัดอบรมให้ความรู้จากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ การจัดกิจกรรมรณรงค์ และการสื่อสารสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม เพื่อให้นักศึกษาเกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง เห็นถึงผลเสียต่อสุขภาพ ดำเนินการจัดโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักศึกษาสกร ระดับอำเภอป่าติ้ว ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระหว่างวันที่ ห้าถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรให้ความรู้จากโรงเรียนป่าติ้ววิทยา ร่วมประชุมวางแผนการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาในพื้นที่จังหวัดยโสธร ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งเสริมพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา STEM Education จัดโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยโสธร ดำเนินการจัดโครงการ ค่ายวิชาการยกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบปลายภาค นักศึกษาสกร ระดับอำเภอป่าติ้ว ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยระบบ Digital Testing ทั้ง สาม ระดับดังนี้ ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน หนึ่ง ห้อง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สอง ห้อง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สอง ห้อง สนามสอบ ณ โรงเรียนป่าติ้ววิทยา อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ได้ดำเนินโครงการศึกษาดูงานเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาในสังกัด โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง นอกเหนือจากห้องเรียน กิจกรรมประกอบด้วย การเข้าชมนิทรรศการทางวิทยาศาสตร์ การทดลองเชิงปฏิบัติ และกิจกรรมสื่อการเรียนรู้ที่กระตุ้นความสนใจด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด
งานอื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชาชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพิธีการดังนี้ ช่วงเช้าพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตร ถวายพระราชกุศล ช่วงเย็น พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม พิธีจุดเทียนชัย ถวายพระพรชัยมงคล ณ ที่ว่าการอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร สกรระดับอำเภอป่าติ้ว มอบหมายให้นายนฤเบศ หลือเรื่อง ตำแหน่งครู เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ นำเสนอผลงานและการเผยแพร่ผลงานวิจัย เพื่อพัฒนานวัตกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้ ในโครงการวิจัยและพัฒนาการส่งเสริมการเรียนรู้ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชัยบุรี สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี บุคลากร สกรระดับอำเภอป่าติ้ว เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ การใช้งานระบบหนังสือราชการด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ และ Content Creator ด้วย เอ ไอ ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา เดินตามรอยพ่อ สกรยโสธร นางปริยานุชอุ่นใจ ครู เข้าร่วมรับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ องค์กรคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับคุณธรรมต้นแบบ โดยมีนายชาญชัยสอนศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร นางมยุรีช้อนทองผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว เข้าร่วมประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มงานระดับจังหวัด และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องระดับจังหวัด เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงาน ครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการประชุมบุคลากร สกรระดับอำเภอป่าติ้ว เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าติ้ว อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร บุคลากร สกรระดับอำเภอป่าติ้ว เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชาชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนป่าติ้ว ร่มโพธาพินันนุกูล หมู่ที่ ห้า ตำบลโพไซ อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร
การดำเนินงานในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ได้มุ่งเน้นทั้งการยกระดับคุณภาพการศึกษา การพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้เรียนและประชาชน ตลอดจนการสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานท้องถิ่น และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมสำคัญระดับอำเภอและจังหวัด ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาคนทุกช่วงวัย ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และสังคมที่เข้มแข็ง ซึ่งล้วนส่งผลให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ